เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเรา JellyLab นะครับแล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม WonderHero นะครับ ในวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำการผ่านด่านและการเก็บดาว chapter ที่ 6 ด่านที่ 10 กันนะครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงด่านสุดท้ายของ chapter กันแล้วนะครับโอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราเข้ามาดูที่ตัว quest กันเลยดีกว่านะครับ โดยในด่านนี้นะครับจะเป็นด่านบอสด้วยนะครับ โอเคครับโดยภารกิจแรกนะครับเขาบอกว่าต้องใช้อาวุธธาตุน้ำแข็งนะครับตี part break ของบอสที่เป็นจูเลียนะครับภารกิจที่2นะครับ ต้องได้รับของ shield pack 3ครั้งขึ้นไปนะครับ ภารกิจที่3นะครับ ให้เอาไนติงเกลนะครับ ออกจากทีมนะครับ ก็คือทีมนี้ต้องไม่มีไนติงเกลนะฮะภารกิจที่4นะครับ ทีมเราต้องไม่ตายเกิน1ตัวนะครับ และภารกิจที่5นะครับ ต้องมีวอลคิลี่ในทีมนะครับ ส่วนภารกิจสุดท้ายนะครับ ทีมเรานะครับเลือดต้องไม่ต่ำกว่า 50% นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ตัวด่านกันเลยดีกว่าครับ ว่าในด่านนี้หน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้าสู่ตัวด่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับในราวแรกนะครับ จะมีทางด้านพื้นที่เป็นลาวากับทางด้านของ Medical Station ที่เป็นทางด้านของ
一刻も早く。
決着をつけるわ。
แท่นฮิลนะครับผม
ショータイム。
อันนี้ผมจะเดินเข้าตีเลยนะครับ
痛みは生きている証です。
どんな任務であってもこの手で勝利に導く。
โอเคครับ action เลยครับผมจะเดินมานี้ก่อนเนาะ
ショータイム。決着をつける。
一刻も早く。一刻も早く。
ショータイム。
ตอนนี้ ulti ผมใกล้จะได้แล้วนะครับ
ショータイム。
เดี๋ยวผมว่าผมจบก่อนเลยดีกว่า โอเคครับ ตอนนี้เราเข้าสู่ราวที่2ของด่านแล้วนะครับ โดยในราวนี้นะครับ จะมี medical station 2 อันนะครับ ก็คืออยู่ข้างหน้าเรากับข้างหน้าศัตรูนะครับ แล้วก็จะมีทางด้านของพื้นไฟนะครับ ที่กระจายกระจายกันอยู่ เดี๋ยวผมจะเดินมาเป็นประมาณนี้ก่อนนะฮะ
償いなさい。
狩りの時間だ。
เราจะพยายามจะล่อให้ทางด้านของจูเลียนะครับมาเหยียบทางด้านของพื้น
痛みは生きている証です。
決着をつけるわ。
ไฟนะครับ
痛みは
ショータイム。どんな任務であっても
โอเคผมยืนมานี้ก่อนละกัน
この手で勝利に導く。
เอ้า แย่เลยครับอย่างงี้ โอเคแต่ว่าเหมือนเราจะได้
決着をどんな任務であってもこの手で勝利に決着をつけるわ。
ulti แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ ulti เลยนะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ทางด้านของจูเลียมายืนตรงนี้นะครับแล้วก็ใช้
狩りの時間だ。
ulti นะเขาจะได้ reset cooldown ด้วย
さて、
ulti ด้วยนะครับ
お仕置きの時間だ。
ตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสวยอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ
一刻も早く。これが私の裁きよ。
โอเคตอนนี้เราก็กด action เลยครับ โอ้เหมือนทางด้านจูเลียจะได้
ショータイム。
ของบอสตัวบอสจะได้ ulti แล้วครับ เดี๋ยวผมจะ
怪我人はどこです？
เดินเลี่ยงๆออกมาหน่อยนะฮะ
償いなさい。
ショータイム。
一刻も早く。
ショータイム。
โอเคเดี๋ยวตอนนี้ผม ulti เลยนะครับ น่าจะต้องรับ
さて、
ulti ของด้านจูเลียนะครับ
お仕置きの時間だ。
แต่ผมว่าน่าจะไหวอยู่นะเลือดเรายังเต็มอยู่นะครับ
さて、お仕置きの時間だ。
償いな。怪我人は一刻も早く。
โอ
狩りの決着をつけるわ。
เค ผมว่า ผมจะเดินจูเลียออกเลย
ショータイム。
โอเคครับตอนนี้ทางด้านของบอสก็ตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมแล้วก็ drop HoN ด้วยนะครับ drop มาอยู่87 HoN นะครับ โอเคครับโดยในด่านนี้ก็จะมีเป็นประมาณนี้นะครับส่วนในด่านหน้าเราจะขึ้น chapter ใหม่กันอีกแล้วนะฮะ ใน chapter ใหม่จะมีอะไรยังไงก็ขอให้ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย